Okay. Yeah. Let's go. I'm original. You kinda sloppy. Think you can beat me?
สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านช็อปเปอร์คุงก็มาต่อกับ God of War Ascension นะโอ้โห3 part ติดแล้วนี่พี่เล่นมา3 part แล้วเมื่อกี้ปราบบอสไปนะก็ใช้เวลานานนิดนึงเพราะว่ากดผิด <laughs> คือเข้าใจไหมคือเกมมันก่อนนั้นเนี่ยมันก็ไม่ให้เราควงไอ้ครึ่งวงกลมครึ่งวงกลมไม่ได้ให้กดเลยจริงๆให้กดซะงั้นน่ะแล้วพี่ก็จะไม่ได้ปรับไปปรับตัวที่ต้องกดอ่ะเข้าใจไหม ก็เลยพลาดไปนะโอเคไม่เป็นไรแต่ก็ชนะมาได้นะถือว่าชนะแล้วกัน โอเคต่อไปนะก็คือว่าตอนนี้เคโตนะได้รับการช่วยเหลือจากเจ้าโอคอสเมื่อกี้นะว่าอะไรนะ เพราะว่าจะโดนพวก Sister จับนะพวก Sister Fury จับก็หนีออกมาตัวซ้ายก็หนีออกมาได้นะแล้วก็ ไอ้เจ้าไอ้ตัวปลาหมึกเมื่อกี้ก็อ้าว ไม่ทัน <laughs> เจ้าตัว Sister ที่เป็นไอ้เจ้าตัวไอ้ ปลาหมึกเมื่อกี้นะก็แบบว่าอะไรนะดึงเอาไอ้ตะเกียงเราลงไปใช่ไหมเป็นที่อยู่ที่ของตะเกียงลงไปใช่ไหมทำให้เราไปไม่ได้ เราต้องไปทางอื่นกันนะตอนนี้อะไรเนี่ย L2 สามเหลี่ยม โอ้ โอ้ โอ้มีการสลับตัวได้ด้วย โอ้เจ๋งเสิร์ชนะเจ๋งเสิร์ช โอ้โห what the fuck โอ้โห Hold L2 to deactivate เฮ้ยเจ๋งว่ะมีการสลับตัวอย่างนี้ด้วยเฮ้ยโย เย็ดเค เจ๋งเสิร์ชไหนว่ามันถ้าอัพได้อะไรบ้าง Increase time attack time decrease cooldown ใช้เท่าไหร่ 5,000 โอเคเดี๋ยวอัพอันนี้หนึ่งนะเพราะน่าจะได้ใช้เหมือนกันพี่ว่า อุปกรณ์เสริมเพราะมันไม่ได้ใช้เวทใช่ไหมมันไม่ใช่เวท Stone Mansion Case อไออะไรนะริม โอเคไปกันต่อดีกว่าเหยียบ อ๋อเราก็ต้องใช้นี่ พุชนี่ เราจะไปได้ฮะ ชิมิ นี่โอ้โหสุดยอด เอาจริงมุกนี้ไม่ใช่มุกใหม่นะพี่ว่าเพราะจริงแล้วมุกนี้อะไรนะเกม Darksiders 2 ก็ใช้ไปแล้วนะพี่เคยเห็นอยู่ว่า Darksiders 2 ก็ใช้ไปแล้ว โอ้ยเดี๋ยว slow motion อุ้ย ย่อช่วยกันหน่อยโอ้โหสุดยอดเจ๋งสัตว์ อุ้ยการทัน บอกเคาน์เตอร์มานี่เหวียงอ้าวตันเจอจับเปิดฝาขวดหน่อยย่อ ทีบ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเยอะอู้อู้อ้าวตันเสร็จจับเปิดฝาขวดก่อน มุด slow motion slow motion เดี๋ยวดิมึงก็ slow กับเขาบ้างสิเฮ้ย โอ้ย บล็อกเคาน์เตอร์จับมาทุ่ม ไม่ใช้ท่านี้ไม่ติดอ่ะ เรียบร้อยตันครับมานี่ โอ้ combo ช่วยด้วยโคตรเจ๋งอ่ะโอ้โห โอ้ย โอ้ยมันหลายทางจังเว้ย บล็อกเคาน์เตอร์จับไอ้นี่มาก่อนเปิดฝาขวดจับไอ้นี่มาด้วยโยนไปนู่นมานี่ slow motion แล้วปล่อยลูกน้อง จับฟาดฟาดจับมาทุ่มโอ้โห combo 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 ไม่กดท่าตอนนี้ไม่ติดอ่ะเดี๋ยวไม่กดไม่ติดอ่ะ ไม่ปล่อยลูกน้องปล่อยตัวปลอมไม่ติดไม่ปล่อยไม่ติดอ่ะ มันอยู่ดีปล่อยไม่ติดปล่อยติดบ้างไม่ติดบ้างนั่นแหละอะไรวะ ทุ่มมาจับเปิดฝาขวด ทำไมถ้ามันกดติดบ้างหรือมันยัง cooldown ไม่เสร็จเหรอใช่ไหมcooldown ไม่เสร็จพี่เลยว่ามันเลยยังใช้ไม่ได้โอเค งั้นน่าจะต้องอัพไปเพราะว่ามันทำให้เราอะไรนะใช้ไอ้อะไรนะได้บ่อยขึ้นใช่ไหมอะไรเงี้ย อันนี้ เปิดไงอ่ะเปิดไม่ได้ ทางนี้ก็ไม่ใช่ โอเคเราเมื่อกี้เรามาจากไหนเนี่ยเราโผล่มาทางนี้ใช่ไหมโอเคงั้นไปทางนี้แล้วก็เลี้ยวนี่ เกาะนี่อ่ะ ปึ๊บ อ้าวแล้วข้างล่างก็ไปไงอ่ะ เฮ้ย แล้วข้างล่างเนี่ยเดี๋ยวสิ จะไปเลยเหรอ เฮ้ย จะไปจริงอ่ะ เดี๋ยวไม่อยากไปตอนนี้กลับก่อนกลับได้ไหมกลับไม่ได้แล้วอ่ะอะไรวะ เฮ้ย จะกลับก็กลับไม่ได้ไปแล้วมันไปเลยอ่ะมันกลับมันปล่อยมือไม่ได้นะน้องมันลงไม่ได้อ่ะเห็นไหม ดูอ่ะแล้วพี่จะทำยังไงอ่ะมันกลับไปไม่ได้อ่ะ เอากลับได้ <laughs> โถ่ แล้วไปเอาไงวะใช้นี่เหรอ ไม่ใช่ อันนี้ใช้ไม่ได้แล้ว สรุปว่าเข้าไปยังไงอ่ะ อ้าว อ้าว สรุปไงวะ เข้าไปยังไงอ่ะช่างมันไปก่อนก็ได้วะเดี๋ยวคงได้กลับมาเก็บแล้วมั้ง มันจะมีย้อนตรงนี้ป่ะแม่น้องพี่ไม่รู้นะพี่ก็เล่นแบบครั้งแรกเลยเนี่ยก็รู้ว่าเป็นไงก็เป็นงั้นแหละ ไปก่อนแล้วกันจะได้ไม่เสียเวลาซื้อน้ำปลาอะไรเงี้ย ไม่เกี่ยวกับน้ำปลาใช่ไหมช่างมันเถอะพี่พูดไปงั้นแหละ ฮึบฮึบ ฮึบ โอเค ไปก่อนก็ได้ <coughs> อึบ ดึงต้องมีดึงด้วยต้องดึงเองด้วยนะลำบากกูเหลือเกิน โอเคอีกเท่าไหร่แล้วเก็บไปยี่เท่ามีอบเท่าไหร่นะดูไม่ทันเมื่อกี้ ฮึบ ฮึจ้าฮึบฮึจ้าฮึบ โอ้ โอ้แปลว่าต้องใช้อันนี้ใช่ไหม กดโย่ อยู่นี่นะเพื่อนโอเคดีมาก หรือต้องไปทางนี้ปะ หรือว่าเราต้องลองไปฝั่งนู้นแล้วมาทางนี้ปะ เฮ้ยเดี๋ยวสิอย่าเพิ่งไปสิ พอแล้วพอแล้วเดี๋ยวที่เบสก่อน ลองมาฝั่งนี้ก่อนดิ เผื่อมันเป็นทางไปไงต้องลงไปดิเสร็จแล้วมาทางนี้ดิจะโดดข้ามไปได้ไหมเนี่ย ไม่ได้ <laughs> แล้วมันทำไมกันโดดข้ามไปทำไมวะเฮ้ย คือรู้แหละว่ามันโดดไปไม่ได้แต่มึงทำให้โดดไปทำไมอ่ะก็คือถ้าโดดได้มันต้องโดดได้จริงป่ะ อะไรวะ โอ้ย เจ็บจี๊ดเลยอ่ะจี๊ดเลยอ่ะมันจี๊ดจี๊ดอ่ะมันจี๊ดจี๊ดเลยอ่ะ เปิด โอเคกูยอมมึงก็ได้โอ้โห ทำงี้เราได้ไงเนี่ย ก็จริงน้องหลายคนก็ชอบถามมานะว่าพี่ครับสรุปแล้วก็ต้องว่าภาคนี้พี่ชอบพี่รู้สึกว่ามันห่วยที่สุดคงภาคนี้พี่ว่าคงภาคนี้แหละ เพราะว่าเขาไปเน้นเอา extension มากเกินไปเน้นในการเอาเล่นออนไลน์นิดนึงมันไม่เล่นหมดเนื้อเรื่องไม่ค่อยมันอะไรอะไรเงี้ย น่าจะเล่นแบบเดิมดีกว่าพี่ชอบแบบเดิมมากกว่าอะไรเงี้ยภาค1 2 3สนุกกว่าอีกอะไรเงี้ย นะช่วยไม่ได้จริงแต่ก็สนุกแหละมันก็ไม่ใช่แย่มากขนาดระดับอะไรนะกากๆขนาดนั้นหรอกก็สนุกมันเล่นได้แต่มันยังไม่ชินกับคนที่เล่นมาแล้วอ่ะเล่นภาคก่อนๆมันชินไงพอเล่นภาคนี้มันแบบเล่นมือใหม่มันจะชินแต่คนเล่นเก่าไม่ชินอะไรเงี้ยเข้าใจไหม เฮ้ยโอ้โหเกือบไม่ทัน เอ้ยออกมาข้างนอกแก โอ้ยิงไปไกลเรื่อยเลยไปเรื่อยเลยกูตอนนี้ อ่ะ ฮู้ ฮู้เกือบผิดจังหวะ เจออ้าวเจออีกแล้ว ความไฟมาอีกแล้ว ปึ๊บ อุ้ยโดนจริงๆด้วย โหโดนลุมอีกแล้วเนี่ยโอ้ยมานี่ดิจับไดชูดก่อนโอ้ โหหลบ เอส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  เอสเฮ้ยปล่อยไปเลยลูกน้องข้าโอ้โหมีหลายตัวด้วยกัน slow motion ก็ไปอีกโอ้ slow motion มันหายตัวไปดำดินหนีแกอุ้ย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 อู้อู้อีนี่ก็ลุมจังนะมึงเนี่ยขอมือช่วยหน่อย ตบตับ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  เป็นไงอุ้ยอุ้ย ไม่กูยังโดนอยู่มันทำไมเหมือนเราไม่ได้ตีมันเลยเมื่อกี้มันเหมือนมันตีเลยจะได้อยู่เหมือนเดิมอ่ะดูดิ โอ้ยมีเปิดโลยโอ้ย โอ้ยเจ็บเอว เอาแยะหนีแกะหนีแกะอุ้ยอุ้ย อุ้ยเฮ้ยโดน3ทีติดเลยเหรอเมื่อกี้ slow ดิ slow หน่อย โยก ปึ๊บโอ้ย เฮ้ยนี่จะโดนอีกเหรอเฮ้ยอะไรมันแบบ เฮ้ยเราโดดลงมาแล้วยังโดนอีกเหรออะไรเงี้ยมันคืออะไรเนี่ย อ่ะ อ่ะ อุ้ยจะตายแก เฮ้ยเสร็จจับเลย ขี่เลยงานนี้ขี่ เฮ้ยไม่ต้องขี่เอ้ย เราคิดว่ามันจะขี่ไงมันจะให้เราขี่เล่นมันไม่ให้ขี่ไม่ให้กดโอเลยเมื่อกี้เราเลยไม่ได้กดไงเขาจะให้เรากัดจะขี่มันอ่ะ โอ้ โอ้ น่ารำคาญจังโอ้ยแล้วมาโอ้โหมาปุ๊บโจรโดนเลยด้วยไดชูไปก่อน ไปลูกน้องข้าอุ้ยอุ้ย เฮ้ยลูกน้องมึงช่วยกูบ้างก็ดีนะ พวกกูโดนลุมเหลือเกิน ฟาดจะทำให้ตายไปก่อน ใช้แหลกช่วงนี้ใช้แหลก เดี๋ยวขอทีละท่า ขอทีละท่า อิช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  อิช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  โอ้ยโอ้ยเฮ้ยมึงช่วยแบบ สักหน่อยได้ไหมเนี่ย อ่ะ ไปลูกน้องไปเลยไปเลยอุ้ยอุ้ยหมากัดหมากัด โอ้ยโอ้ยโอ้ย เอาเปิดมือช่วยใช้มืออย่างเดียว อ่ะ อ่ะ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  สโลหมาเข้าไป อ้าวเสร็จ ปล่อยลูกน้องทำไมไม่รู้แต่ไม่เป็นไรมานี่เสียบ ตัด แล้วเสียบจ่อเรียบร้อย เฮ้ยเหนื่อย อยู่ไหนแล้วเนี่ยมันเหมือนที่เดิมเลยเว้ย มันคุ้นๆมากเลยมันคุ้นที่เดิมมากเลยเนี่ย โอเคต้องขึ้นทางโน้นโอเค ต้องเกาะตรงนี้อะ เฮ้ยเหนื่อย มันลุมเราจ้างเลยมันรู้สึกว่ามันเราเสียเปรียบอะตอนนี้ เมื่อกี้หมาเป็นธาตุพิษเป็นธาตุพัดมืดด้วยใช่ไหมที่ใช้ดาบธาตุมืดฟันมันใช่ไหมก็ไม่เป็นไรก็ตีเข้าก็โอเคแล้วอะ เข้าใจไหมเราใช้ธาตุมืดปะทะธาตุมืดอะเหมือนพิษต้านพิษอะ <laughs> แก้ตัวชัดๆโอเค แก้ตัวก็แก้ตัวใช้ L2 activate แล้วขึ้นไงต่อ อ๋อแล้วก็ซ่อมอ๋อ ต้องมีการอะไรนะดูโอ ร่วมด้วยช่วยกันอะไรอย่างงี้ด้วย ซ่อม เดี๋ยวนะต้องปล่อยตรงนี้ใช่ไหม เราจะได้ขึ้นได้ไงจะได้ขึ้นได้โอเค ปึ๊บปึ๊บ เสร็จแล้วซ่อมอีกได้ไหมไม่ได้โอเคไม่ซ่อมก็ได้ แล้วนี่มีอะไรเฮ้ยหยุด อะไรเอ่ยแฟเจอร์ครบแล้วเย็ด4 เม็ดแล้ว นี่มันเต็มแล้วหรือเปล่าเนี่ยมันดูมันเต็มเม็ดแล้วเนี่ย Light as Fetcher แล้วครบแล้วใช่ไหมเนี่ยนี่เต็มแล้วใช่ปะพี่ว่าเต็มแล้วอะชัวร์เพราะมันไม่ขึ้น trophy ทั้งนั้นมันไม่ขึ้นน่าจะขึ้น trophy ขึ้นนี้แปลว่าเต็มใช่ไหม ฟาดไป นี่นกนี่ก็ฟันทิ้งได้ไหมเนี่ย เป็นนกที่แข็งแกร่งมาก ฟันไม่เข้าเลยทีเดียว ปึ๊บ ลองซ่อมได้ไหมเนี่ย ถ้าซ่อมไปเต็มมันจะเกิดอะไรขึ้นอ่ะ เอาไม่ตีดิกปะโถย ซ่อมสิจะซ่อม ถ้าซ่อมเสร็จปุ๊บ จะเกิดอะไรขึ้น ก็ไม่เกิดอะไรขึ้น แล้วมึงให้กูซ่อมทำไมเนี่ยถามจริงเหรอ รีเพลย์กลับมานั่นแหละพอละ คือเผื่อมันแบบให้เราไปหาแบบเกาะไปเอาของได้อะไรเงี้ยเผื่อแบบมันต้องมีขึ้นที่สูงไม่มีไม่มีก็ช่างมัน เลือดเต็มอยู่ไม่ต้องคือ เหมือนที่เดิมเลยเว้ย เหมือนที่เดิมเป๊ะเลยแต่โอ้โห โอ้โห ท่ายากโอ้โห สูงทีนี้ ลำบากกูจังเลย ใช้ L2 แล้วก็ use oak stone ให้มันอยู่นี่ใช่ไหม ช่วยเหยียบด้วยเพิ่มความเร็ว อุ้ยไฟ ไฟเว้ยไฟ อ๋อมันก็จะอย่างนี้ตลอดอยู่อย่างนี้ตลอดเลยใช่ปะ ดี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  เราแค่หลบไฟก็พอแล้ว เราก็หลบนี่ โอ้โหทำไมต้องมาเจออีกเฮ้ย ต้องมาลุยกันเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าจับอย่าจับเดี๋ยวโดนไฟเดี๋ยวไฟเผาอย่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 าหลบหลบ ดิจิตอลดิจิตอล ฟาดไปฟาดไป โอ้โห โอ้โห โอ้โหคุยกันดีๆก็ได้พี่เอ้ยคุยกันดีๆก็ได้พี่เอ้ย กันดีๆได้นะพี่คุยดีๆได้คุยดีๆได้ เอาแล้วไอ้นั้นไปไหนละ โอ้ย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 ตาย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  อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยมันหัวจัง เคาน์เตอร์ไปก่อนอุ้ยติดไฟ โอ้ยติดไฟ เฮ้ยเดี๋ยวดิแล้วมันจะขึ้นไปยังไงอ่ะมันก็ใช้ skill ก็ไอ้นี่มันก็หายไปอ่ะ เดี๋ยว ทีละคน ได้ทุกคน ได้ทุกคน โอ้ยได้ทุกคนโว้ย โอ้ย โอ้ย เคาน์เตอร์ เคาน์เตอร์ โอ้ยโอ้ยโอ้ dropkick กันเพียบเลย dropkick กันเพียบเลย หลบ โอ้โอ้ โอ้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  โอ้มันลุมกันจังเลย ใจะเย็นสิเฮ้ยพวกมึงเนี่ยดูดิ โอ้ยมาอันนี้อีกแล้วอันนี้อีกแล้วโอ้ โอ้ย โอ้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 เคาน์เตอร์โอ้โอ้จับอีกอย่าอย่าจับอย่า ทุ่ม เสร็จอันนี้เสร็จขอนี่ก่อนอูด ฮึบหลบ จับมาเปิดฝาขวด ปล่อยลูกน้องไป ได้มีช่วยอะไรบ้าง ไม่หมดอีกเหรอ โอ้โหมึงเยอะไปไหนเนี่ย อีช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 โอ้ยเอ้ยตายกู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 ตายอย่าพึ่ง เฮ้ยต้องขึ้นนี้จริงเหรอถามจริงเหรอ ถ้าเกิดข้ามหมดแล้วมันต้องขึ้นนี้จริงที่ตายเนี่ยไม่หมดอีกเหรอ เฮ้ยไม่เยอะไปหน่อยเหรอวะมันแบบมัน มากันอย่างนี้เลยเหรอ เฮ้ยมันก็ขึ้นไม่ถึงแล้วพี่ว่ามันให้ขึ้นไปถึงข้างบนสุดแล้วอย่าลงมาหรือเปล่า คือพี่กลัวว่าพี่พอขึ้นไปถึงข้างบนสุดแล้วเกิดมันปิดทางไว้แล้วต้องมาสู้ให้ชนะนี่ทำคือยังไงอะพี่ว่าอย่างนั้นนะ จะ อยู่นี่นะ โอเค งั้นเราหลีกเลี่ยงการต่อสู้แล้วกันเราพยายามวิ่งหนีวิ่งหนีเข้าไว้ดีกว่า fire มา fire อย่าพึ่ง อ๋อ ลำบากมากเลยเพราะเราใช้ skill ไม่ได้เพราะใช้ skill แล้วเราและไอ้นี้จะหายใช่ไหมไอ้ตัวร่างโคลนเราจะหาย เราได้แค่ฟันธรรมดาอย่างเดียวอะ หลบ ปาไป ย่อเจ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 ย่อ กิ้งหลบหลีกกิ้งหลบหลีกกิ้งหลบหลีกไม่ยุ่งครับไม่ยุ่งครับเรื่องนี้กูจะไม่ยุ่งครับ อ้าวแม่หายอ่ะมันก็ยังหายเหมือนเดิมอ่ะแล้วจะ ต้องเหยียบต่อต้องกดต่อด้วยเว้ย เดี๋ยว โอ้โหโอ้โหมากันเพียบมากันเพียบไม่ต้อง ต้อนรับขนาดนั้นก็ได้อย่าพึ่ง อุ้ยอุ้ยบล็อก โอ้โอ้ไอ้นั่นก็ไฟนี่ก็ไฟไอ้นั่นก็ไฟนั่นก็ไฟ โอ้โอ้โอเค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 ใจเย็นช้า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 อุ้ยติด โอ้ยมันติดไอ้ตัวกลางอ่ะมันฟันลูกน้องไม่ได้อ่ะอะไรเนี่ย ไปลูกน้องไปเร็วช่วยหน่อย ต้องสู้จริงด้วยต้องสู้ให้เสร็จจริงด้วยดูดิ โอ้แล้วโคตรเยอะอ่ะ โอ้ย หลบอ๋ออ๋ออ๋อ วางไว้ก่อนจะอยู่ข้างบนไงให้มันสู้ง่ายๆนิด เอส โหต้องสู้อย่างนี้เลยเหรอ โอ้โหไม่หมดอีก ฮึบ ฟันแม่งก็ติดตัวกลางนี่แหละ ติดไอ้เฮียกลางนี่แหละ slow motion ไอ้นี่เอาจะ slow motion ผิดตัวอีกปะโถเอ้ย หลบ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 อ๋อ หลบก็หลบไม่ทัน ทำอะไรก็ทำไม่ได้ ดูดิ ดู บล็อกเคาน์เตอร์โอ้ยโอ้ยอย่าจับอย่าจับ ทุ่มเข้าไป โอ้มาแกอันนี้แกเออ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 อ่ะ อ่ะเออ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 โอ้โห เยอะเยอะมากเยอะมากๆอ่ะดูดิค้อมล้อมอยู่นั่นแหละตัวกลางตายแล้ว เรียบร้อย เอาอันนี้วางไว้ก่อน มาลุกทีมันเอง <laughs> เจ้าใช่ไหมเจ้าใช่ไหมมา ไปลูกน้อง มานี่มานี่จับเปิดฝาขวด เคาน์เตอร์อ่ะไม่ติดโถ่เอ้ยมันจะฟันแล้วสิเอาเซตจับเปิดฝาขวด ไอ้นนก็ด้วยมาไม่ใช่ไอ้นี่โถ่เอ้ยผิดตัว ไม่ผิดตัวอีกแล้วเนี่ย ไอ้นี่ เปิดฝาขวดเรียบร้อย ไปละ อย่าเพิ่งลงกูไปก่อน โอ้ย โอ้ยจะยากไปไหน จะลุมก็ลุมกันเกินไปพวกมึงนี่ก็ ไฟพูฟโอ้โหได้ trophy โคตรง่ายอ่ะ <laughs> ผ่านจุดเดียวได้ trophy อ่ะสุดยอด The Rib of Apollo นะเป็นส่วน rib คือส่วนอะไรนะส่วนตรงซี่โครงใช่ไหมrib ส่วนตรงซี่โครงใต้จักรแล้อ่ะ มั้งจะไม่ผิดนะถ้าจะผิดคือส่วนใต้ซี่โครง จำผิดก็ขออภัยช่างมันเถอะ เนี่ย เปิดโอเค อัปเกรดได้แล้วนี่อัปเกรดก่อนไอ้นั่นแหละท่าเนี้ย มันช่วยในการต่อสู้ได้อ๋อสุดยอดสุดยอด ชูสเซียวเต็มแล้วโอเค ก็ไม่มีอะไรมากก็แค่นั้นแหละ เสร็จแล้วก็จะมาอัพอันนี้ 25,000 เลยเหรอเรามาอัพธาตุก่อนดีไหมแต่รู้สึกว่าธาตุเราก็ไม่ค่อยได้ใช้ธาตุอื่นแล้วอ่ะมัน อัพดาบต่อแล้วกันอัพ2เก็บ 20,000 ต่อแล้วกันพี่ว่าธาตุคงไม่ได้อัพเพิ่มหรอกไม่ค่อยจำเป็นสำหรับพี่นะ คือพี่ฟันอะไรอันไหนฟันก็ตายเหมือนกันแหละพี่ก็ไม่ซีเรียสแล้วอะไรเงี้ยถ้ามันฟันแล้วไปเพิ่มเลือดให้มันนี่ค่อยว่ากันอีกทีนึงอะไรเงี้ยแต่นี่คือมันก็โอเคอ่ะ ปึ๊บอ๋อ สไลด์ สไลด์ โหนวิ่ ฮึบ ฮึบโอ้โหมาท่ายากอีกแล้วไปขวาโอเค สูง สูงมาก ทำไมต้องมาลำบากลำบนซะขนาดนี้ฮึบ ไปฮึบอ่ะ ฮึบอ่ะ อู้โจ อู้ โจ อึบมา โจโจถึงยังถึงแล้วอู้จงมุดเกาะอู้ซื่ออู้เยอะ โอ้โหท่ายากมันลำบากงี้วะ โอ้ จะปีนแค่นี้ก็ลำบากจังอึบ อึบ โอ้โห ต้องคอยโหนไปโหนมาเนี่ยอึบถึงยังถึงแล้ว แล้วนี่ไงต่อขึ้นบันได มีบันไดไม่บอก ฮึบ นี่ไงมีรอยต่อ มันไม่ใช่อะไรนะไม่ใช่ซาตินไร้รอยต่อทอเต็มผืนอะไรเงี้ยอันนี้มันหลับไม่เต็มตื่น เพราะเคโตสคอยยุ่งอะไรเงี้ย <laughs> ไม่ได้เกี่ยวกันใช่ไหม โอ้โหโหนี่ไกลเลยโอ้ยไกลไปไหน จะถึงเมื่อไหร่เนี่ย คือเข้าใจว่าเราจะมาหาตะเกียงตั้งแต่ตอนแรกก็คือเดินแป๊บเดียวก็ถึงไงแต่ว่าเหมือนกับว่าไอ้คนนั้นมันมาขัดขวางก็เลยทำให้ไกลกว่าเดิมอีกอะไรเงี้ยใช่ไหม แต่มันก็ไม่เคยยอมแพ้ครับเพราะเคโตสคือหนึ่งในใจคุณ เครื่องดื่มตาเคโตสแดง ไม่ใช่มั้ง <laughs> แต่ภาคนี้ก็ตัดไอ้ส่วนในส่วนของการปีนฟันไปหมดเลยใช่ไหมเนาะไม่เห็นมีการปีนแล้วฟันกันอ่ะภาคที่แล้วมันจะมีการปีนแล้วฟันกันใช่ไหมน้องๆจำได้ปะ ภาคนี้ไม่มีเลยเนาะอ้าวเปิด เจอพอดีเนี่ย ตรงนู้นเปิดไปแล้วอ๋อแปลว่าเราเดินวนอยู่ที่เดิมนี่แหละ อยู่ไม่ไกลจากที่นี่แหละอู้โจ อู้ยอ อู้ ยออู้ จะล่วงก็ไม่บอกปะโท ฮึบ อ้าวค้อนขอบคุณครับ โอ้โหมาเพียบเลยมุดฟาดเข้าไปตูมครับ <laughs> ค้อนหรือระเบิดวะ โอ้ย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 ตายกูตายกูตายอุ้ยกูตายกูตายกูตายโอ้ เคาน์เตอร์เคาน์เตอร์ไปก่อนเคาน์เตอร์อุ้ยอุ้ยโอ้มันตีพวกเดียวกันด้วยแม่งโหดชิบหายเลย พานี้ดีที่สุดละ ขอด้วย มุดตีด้วยโล่มานี่มานี่จับเวียง ไปเอาไม่ไปโอ้โหแค่นี้มาอีกตัวเฮ้ยเยอะไปไหม จึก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 จับทุ่มฟาดเข้าไปโอ้โหอลังการสัตว์เสยวุดสับจึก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  มาเด้ออย่าดึงมาโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้มึงตีอยู่ท่าเดียวโอ้ย โอ้ยโอ้ย ฮึบอ้าวเสร็จแดงแล้วเสร็จต่อยมานี่ทุ่มจิกหัวใช้ขอดาบมาตัดขาตัดขาแล้วเสียบย่อเรียบร้อย ตัวตัวแล้วมึงตัวตัวแล้วมึงไปเลยลูกน้องข้าเรียบร้อยตัวตัวทีไรนี่มึงเสร็จกูเฮ้ย เอสเอสจึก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  จึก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  เฮ้ยจุบต่อยมานี่จิกหัวใช้ ท่าเดิมสูตรเดิมตัดขาตัดขางูดเสียบเข้าไปเรียบร้อย หมูมากแค่นี้หมูมากน้องๆเอ้ยบอกไว้ก่อน ไอเซตเมื่อกี้นี้เราโอ้โหกล่องเพียบเนี่ย อ้าวได้อบซะงั้นอ่ะเนี่ย ได้ก็ได้อีกชิ้นเดียวชิ้นเดียวแล้วน้องๆจะครบแล้วสุดยอดเนี่ย อบเพียบอบเพียบนี่เรียบร้อยอบเพียบ โอ้โหว่าจะใกล้จบแล้วเหรอทั้งนั้นพี่ว่าเพราะว่ามันก็ถ้าเก็บพวกนี้ครบมันก็ใกล้จบแล้วนี่จริงปะ อันนี้อะไรเนี่ย ต้องดันด้วยลำบากอีกอ่ะ มีกล่องเขียวตรงนี้ขอบคุณมาก เลือดเอาเก็บเลือดแล้วกันไหนๆก็มาแล้ว คือคงไม่ได้กลับมาตรงนี้เท่าไหร่หรอกอะไรเงี้ย ขอเคโตสมองอะไรเคโตสอ่าฮะโอเค อาเคเดมิดอะไรก็ว่ากันไปช่างมันไม่สนใจ เสียงมันช้ากว่าภาพอีกแล้วเห็นไหมน้องๆรู้สึกได้เลยว่าเสียงมันช้ากว่าภาพอีกแล้ว อย่างที่บอกนะนี่ว่าอันนี้มันไม่เกี่ยวกับเครื่องพี่หรืออะไรมันเกี่ยวกับตัวเกมจริงๆ ตัวเกมมันมีบั๊กอย่างเงี้ยไม่รู้มันบั๊กเพราะอะไรเหมือนกันพี่ก็งงเหมือนกันว่าเป็นเพราะอะไรไม่รู้แต่มันเป็นบั๊กนี้น่ะ งั้นถึงที่หมายแล้วโอ้โหต้องลุยใช่ไหมเนี่ย The Furnace นะฮะเป็นอะไรนะเป็นเตาหลอม Furnace ใช่ไหมเตาเป็นเตาเผาเตาหลอมอะไรเงี้ย save แล้ว ซึ่งน้องๆรู้แล้วว่า save เพราะมันก็ง่ายๆน้องๆก็ขอจบ part ที่นี่ก่อนแล้วกันนะอย่าลืมชอบก็ like Subscribe Favorite เช่นเคยนะเดี๋ยวเจอกันใหม่ part หน้านะก็ ไม่เจอมอนใช่ไหม ไม่เจอใช่ไหม ว่าเจอเว้ย ว่าจะไม่สู้แล้วเนี่ยอ่ะสู้สักทีอ่ะสู้ก็ได้มะ สักหน่อยก็ได้มะ โอ้โหวิ่งมาไม่ต้องรีบพี่เอ้ยไม่ต้องรีบ ป่าไป หลบ slow motion โยก เอ้ยไปลูกน้องเดี๋ยวลุยชุดนี้ก่อนเดี๋ยวปิด part เดี๋ยวลุยชุดนี้ก่อนอย่าพึ่ง อุ้ยหลบ หลบ โยก โยก ไปเลยลูกน้องลูกน้องลูกน้องไปก่อน ดีมากช่วยกันลุมนิดนึงต้องการคนช่วยลุม เรียบร้อยมาขอฮึบหลบเสียบหลังมา เสียบกรีดกราย เรียบร้อยมึงก็ด้วยมานี่ทุ่มไปนู่น ไปเลยลูกน้องไปเลยเฮ้ยแล้วมันจะลงมาไหมเนี่ย เฮ้ยลงมาดิเฮ้ย ลงมานะลงมาตายแล้วมั้งนั่นแหละ ลงไม่หมดอีก จับมานี่ทุ่มมึงก็ด้วยไม่ตัวเดิม มึงอ่ะมานี่เตะเสย ฟาดเข้าไป อ่ะคงไม่ใช่ท่าแล้วล่ะจังหวะนี้คือกลัวว่ามันจะนั่นไงมันจะไม่ลงมาไง มานี่ดิ จับทุ่มมาดึงหาง เรียบร้อยมา มันไม่หมดอีกเหรอเฮ้ยจะปิด part แล้วนะ ขอกูปิด part เถอะอุ้ยอุ้ย ขอกูปิด part ดีๆเถอะเฮ้ย ขอกูปิด part เถอะบอกตรง เนี่ย ฉีกฉีกฉีกมานี่ มานี่ดิรำคาญแล้วกันถีบเตะไปนู่น ให้ขอปิด part เถอะจะจบแล้วปิด part เถอะ เตะไปนู่น เชื่อ ตายยังไม่ตายอีกมานี่ดิ จับมานี่ฉีกหาง หมดยัง หมดเถอะ ฟันให้หมดก่อนดิมันหมดจริงป่ะ ไม่หมดอีกโอ้โหจะเยอะไปไหน โชว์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 จอดจึ๊ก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 จะหล่นตายไปเองไหมเนี่ยจับโอเคหมด โอ้ยสนามยิงเสียเวลาไปเยอะโอเคเนาะเดี๋ยวพี่จบ part ที่นี้ก่อนแล้วกันนะอย่าลืมชอบก็ like Subscribe เฟซบุ๊กเช่นเคยแล้วเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับผมโอ้ยเจ็บคอ ไปแล้วครับ save อย่าง save สิ save สิ save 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 save
ขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีอย่าง ShopGameSteam Alien Warrior Steam Shop Sunfer Store Game Store for Gamer Steam TKK-Game Store ที่ให้การสนับสนุนช่องของผม ใครสนใจซื้อเกมไทยแล้วก็เข้าไปชมได้ที่ description ใต้คลิปได้เลยนะครับ